AIoT ตอนที่ สอง จะเริ่มต้นทำ AIoT ต้องใช้อะไรบ้าง อยากทำโปรเจกต์ AIoT เองใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักทุกอย่างที่คุณต้องมี องค์ประกอบของระบบ AIoT สำหรับเริ่มต้นมี สี่ อย่างหลักๆ หนึ่ง ไมโครคอนโทรลเลอร์ เช่น ESP สามสิบสอง เป็นสมองของระบบ เชื่อมต่อเซ็นเซอร์ อินเทอร์เน็ตได้ในตัว ตัวอย่างยอดนิยม ESP สามสิบสอง Raspberry Pi Pico W Arduino Nano สามสิบสาม IoT สอง เซ็นเซอร์และ Actuator เซนเซอร์ ตรวจจับสภาพแวดล้อม เช่นอุณหภูมิ ความชื้น การเคลื่อนไหว Actuator อุปกรณ์ตอบสนอง เช่นมอเตอร์ ไฟ แอล อี ดี บัซเซอร์ สาม การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi Bluetooth LoRa AIoT ต้องออนไลน์ Wi-Fi เหมาะกับบ้านทั่วไป Bluetooth เหมาะกับการเชื่อมอุปกรณ์ระยะใกล้ LoRa สำหรับพื้นที่ห่างไกล สี่ Cloud หรือเว็บ เอ ไอ สำหรับประมวลผล ใช้ส่งข้อมูลจากบอร์ดขึ้น Cloud สามารถวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ เช่น Teachable Machine Edge Impulse Firebase M L หรือแม้แต่ ChatGPT เอ พี ไอ ตัวอย่างชุดเริ่มต้นที่แนะนำ ESP สามสิบสอง DevKit V หนึ่ง เซ็นเซอร์ความชื้น DHT สิบเอ็ด หรือ Radar LD สองพันสี่ร้อยสิบ จอ OLED ศูนย์จุดเก้าหก สำหรับแสดงผล สาย jumper และบอร์ดทดลอง สาย ยู เอส บี อัปโหลดโค้ด AIoT ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะปัจจุบันมีแพลตฟอร์มช่วยมือใหม่เยอะมากเช่น Blynk Thingspeak ใช้สร้างแดชบอร์ด ฟรี Arduino ไอ ดี อี Wokwi เขียนโค้ดง่าย มีตัวอย่างเพียบ Google Teachable Machine ฝึกโมเดล เอ ไอ ได้ใน สาม คลิก สรุปท้ายคลิป เริ่มทำ AIoT ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ลึก แค่มีบอร์ดเซ็นเซอร์ อินเทอร์เน็ต ความอยากลองก็เริ่มได้แล้ว ตอนต่อไป ผมจะพาไปต่อวงจรง่ายๆ เพื่อดูว่า ESP สามสิบสอง คุยกับเซ็นเซอร์ได้ยังไง กดติดตามไว้เลยแล้วเจอกันที่ Tuk AIoT Studio ครับ